สวัสดีจ้าพี่น้อง กันทยาสิพามาเบิงชีวิต ลั่นทดของคนมาหาป่า เขาขึ้นจากน้ำเนาะเขาเอาเรือไปลงหาปลากัน อันนี้มาหาเขาเบิงเรือก็ง่ายใหญ่รถก็ย่างมายางหัวอีกพี่น้อง รอปิ่นเลยพี่น้องเฮาก็ลืมเบิงเลือกรถ รถก็เป็นรถซาเล้งบ่มีรถใหญ่กับเขาเนาะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ รอสร้างเลยว่าจ้าที่นี่คลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องได้ชมกันเนาะ <laughs> อุปสรรคมีทุกเมื่อพี่น้อง แต่เราต้องสู้ฝ่าฟันไปให้ได้พี่น้อง <laughs> เบิ่งอุปกรณ์ได้ปลาเต็มเลยเด่นมันคือเก่าพี่น้อง เบิ่งยางรถหัว คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชอบจับใจ Channal ในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกการติดตามเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่เขามารับชมเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง